สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่พัทยาค่ะ วันนี้นะคะ จิงมาถ่ายงาน SHEIN ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ตอนนี้นะคะเราแชทบรรยากาศเดียวกัน ข้างล่างเป็นไงบ้างคะร้อนไหม
ขออนุญาตฉีดน้ำเกลือใส่หน้า
เราเป็นช่างผมง่ายไหมคะ
อืมก็ต้องหัดดูแลผมแล้วค่ะ
เฮ้ย ผมยาว
ทำตัวให้เข้ากับสถานที่หน่อยค่ะ
โอ้แพงเออเปียดีเอออย่างนั้นเออนั่นแหละเออเออโอ้ยเยี่ยวเล็ดแล้ว
ขอท่าเยี่ยมเมื่อกี้ใหม่ได้ไหม
เยี่ยวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่พัทยาค่ะ วันนี้นะคะ จิงมาถ่ายงาน SHEIN ค่ะ ก็วันนี้นะคะมีนางแบบสองคนมีจริง ๆนะคะ แล้วก็มีน้องมินนี่ค่ะ ส่วน ad ที่ SHEIN เอาไปลงนะคะ ก็จะมีลงที่ไทย สิงคโปร์แล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ ส่วนตอนนี้นะจิงอยู่ที่ Great and Grand Swiss Destination ค่ะ ก็คืออยู่ที่พัทยาเนี่ยแหละ ครั้งนี้เนี่ยมีถ่ายสองวันก็วันละหกชุดค่ะ แล้วก็สองวันสองที่ เออ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าทำผมมาแล้วนะคะ ได้ปะ วันนี้พี่ถ่ายวอล์กลง YouTube ด้วย อันนี้ช่อง YouTube หนูนะคะ สวัสดีค่ะ พี่พี่ช่างผมช่างหน้านะคะ จริงนะคะ เดี๋ยวแปะไอจีไว้ติ้งติ้งอย่างนี้นะคะ เป็นนางแบบนะคะ ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายมาก ดูผิวนะช่วงนี้สิแพ้อะไรก็ไม่รู้นี่ นี่ขึ้นมาเลยก็คือต้องใช้เวลารักษาเลยนะคะกว่าจะหายก็นานมาก มินนี่พี่ถามมินนี่ได้ป่ะตอนเนี้ยพูดถึงเรื่องของการเป็นนางแบบแล้วแบบว่าเรามีปัญหาเรื่องผิวหน้าแบบแพ้งงแพ้ง่ายหน่อยดิอะไรเงี้ย
มีก็คือตอนเด็กอะเราไม่ค่อยเป็นแต่พอโตขึ้น
ทำยังไงอะ เออตอนเด็กมินนี่หน้าใสมาก
ใช่พอโตขึ้นแล้วแบบมันฮอร์โมนด้วยแล้วแบบพอเราทำงานเยอะอะมันก็เป็นถ้าเกิดเรามีสิวใช่ป่ะเราก็ไปกดเลยพอกดแล้วเราก็แบบยิงเลเซอร์ลอยเพราะเรารู้สึกว่าแบบเออการรักษาสิวที่ดีที่สุดก็คือการที่ให้แบบว่าหัวสิวอะออกมาเลย
อืม แต่เลเซอร์มันยิ่งทำให้หน้าบางไม่ใช่หรอ
มันจะมีเลเซอร์ที่แบบว่าเฉพาะจุดกับที่เป็น V beam ถ้าแบบ V beam อย่างเงี้ยมันจะไม่ได้แรงเท่าแล้วมันก็แบบพวกรักษาแบบรอยแบบเล็กๆพวกรอยผดอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เราจะเป็นรอยผดกันมากกว่า
อือหือ อืมอันเนี้ยเชื่อน้องได้นะเพราะมีช่วงหนึ่งมินนี่เป็นหนักกว่านี้อีกที่ต้องหยุดงานไปเลยช่วงถ่ายซีรีส์ป่ะ
ใช่ ใช่
เออตอนนั้นอะแต่หน้าน้องเขาก็กลับมาได้เหมือนเดิมนะ
แล้วมันเหนื่อยมากอ่ะ ใช่เออพอช่วงที่ฝนมันตกแล้วก็ร้อนอ่ะจะเป็นบ่อยหน้ามันอับแล้วยิ่งเราใส่มาสก์ด้วยอ่ะ
อืม อืมอันนี้นะคะคือคือ คำแนะนำของน้องนางแบบนะคะ เป็นนางแบบไม่ได้ง่ายเนอะง่ายไหม
ไม่ง่ายต้องดูแลเยอะอะ
แล้วหุ่นนะเราดูแลหุ่นยังไงบ้างคะ
ออกกำลังกายแล้วก็กินค่ะ
ออกแล้วก็กินเหรอ
ออกแล้วก็กินเท่าเดิม
คือกินแล้วก็ชดใช้กรรมเท่านั้นเออ
ใช่กินแล้วก็ชดใช้กรรมกลับไปก็เท่าเดิมไม่ได้ผอมลง
เออ
อ้วนขึ้นบ้าง
<laughs> แล้วเป็นช่างหน้าง่ายไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเป็นช่างหน้าต้องสวยกว่านางแบบ
อุ้ยเป็นช่างหน้าสวยกว่านางแบบค่ะ
ต้องสวยกว่านางแบบก็เลยแบบ
นิดนึงนิดนึง
นะ
หรอ
เขาจะแบบไม่แต่งให้เราสวยมากเพราะว่า
เฮ้ย ทำไมพูดหล่ออ่ะ
ใช่ เพราะว่าเขากลัวเราสวยกว่าใช่ไหมมินนี่
เพราะเราเขากลัวเราสวยกว่า
เออทำไมเป็นคนอย่างนี้อะคะ
เขาก็จะแบบเลือกรองพื้นผิดเบอร์บ้าง
เอออะไรบ้าง <laughs> มินนี่เดี๋ยววันนี้ไม่สวยนะ
อุ้ย เบอร์หรือเปล่า เอ้ยสวยเดี๋ยวคอยดูเลยนะคะสวยแน่นอนค่ะ
เออ
ฟ้า
เราเป็นช่างผมง่ายไหมคะ
อืมก็ต้องหัดดูแลผมแล้วค่ะ
เฮ้ยผมยาวมาก โอ้ โอ้ สะบัดผมอีก
ก็คือวิกอะอันเนี้ยมีติดหน้าม้า
อ่า
ติดให้ช่างผมไม่ได้ติดให้นางแบบ
<laughs> ซื้อมาเพราะอยากติดให้ตัวเอง
โอ้
เออ คือว่าวันนี้นะคะ เรามาถ่ายงานที่พัทยาใช่ไหมล่ะ แล้วมันต้องนอนหนึ่งคืน แล้วทีเนี้ยผู้จัดการเราผู้ช่วยผู้จัดการเราก็ไม่ว่างไง เราก็เลยต้องหาว่า เอ้ย เราให้ใครขับพามาดีอะไรอย่างเงี้ย สรุปเราก็คือให้เพื่อนสาวขับรถมาให้ แต่ความจริงอ่ะมันก็ขับมาส่งนี่แล้วแหละ แต่นี่ลืมของแล้วมันใกล้จะถึงที่พักแล้วนะ มันต้องวนกลับมาให้ใหม่อะ
ล่าสุดก็คือกูอ่ะสามารถขับในพัทยาโดยไม่ดู Google Map ได้แล้ว
เออค่ะ
เซียน
เพราะกูเซียนแล้ว
มาเซลฟี่กันหน่อยดิแก๊งเกาหลีอ่ะ
เซียนละ หมด
เราสามคนคือแก๊งเกาหลีนะคะ กลับไปดูคลิปเก่าๆกันได้เนอะ
<laughs>
อุ้ยพิตต้า
อุ้ย
ดูดูหามันหาไม่หยุดเลย
หาแม่หาแม่
โอ้ยลูก
เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนชุดยังจะฉีดอีก
มึงฉีดเต็มหน้ามึงไม่ฉีดเข้าตัวเลยอะ
เออ ก็รู้แล้วทำไมผดขึ้น
เออ
อ้าววันนี้ต้อง battle แล้วล่ะนี่ นี่ที่ตรงนี้เลยเดี๋ยว location
ก็แม่แต่งตัวมิดชิดอ่ะ
<laughs> เหมือนจะเข้าเมืองหิมะ
เริ่มจากเริ่มจากหน้าม้าเกาหลีที่มันแบบบางๆก่อน
อ๋อที่เป็นแบบเหมือนประมาณนะ
เออที่แบบถ้าไม่ชอบก็แสกกลางได้
คนอะไรคะ
เดี๋ยวคนญี่ปุ่นเลย ครั้งแรกที่พี่ตัดหน้าม้าก็คือเหนือคิ้วแล้วก็หนาใช่ปะแล้วหลังจากนั้นปุ๊บพี่ตัดเตอเลย
เออ เออ หรอ
ช่วงนั้นน่าเตอ
อันนี้ก็เป็นนะ
เออเตอมาก
มากอะ
เขาใหญ่อะโรงแรมน่ากลัวจริง
ไม่ได้ยิน <laughs> หูตึงมาก เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไม่จริง
มันต้องรีบต้อง
ร้ายนะ
อ๋อจำได้โรงแรมเขาใหญ่มันโคตรน่ากลัวห้องที่พี่โก้นอนโคตรใหญ่อะ
อันเนี้ยคือจะเล่าให้ฟังว่าเวลาเราถ่ายงานกันต่างจังหวัดอย่างเงี้ยบางทีเราก็ต้องนอนค้างคืนที่อื่นไงซึ่งหลังจากประสบการณ์แบบครั้งแรกก่อนๆหลังๆก็จะเริ่มเช็คแล้วว่าเออที่เราไปนอนเนี่ยมันมีอะไรไหมมีประวัติอะไรไหมแล้วเนี่ยเคยไปถ่ายงานกับน้องมินนี่ที่เขาใหญ่ก็ของนางก็จะเป็นห้อง feel เก่าๆน่ากลัวน่ากลัวหน่อยมินนี่เจออะไรไหม
ไม่เจอหลับ
ไม่มีใครช่วยบิวเลย
พูดมาตั้งนาน
เออพูดไปทั้งนั้น
แต่ห้องอื่นอะห้องอื่นเขาเจอกัน
ใช่
แต่เขาดูเจอหนักนะที่ต้องแบบตื่นขึ้นมาสวดมนต์อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
เออเขาเหมือนบอกว่าพี่ปามาอาบน้ำอยู่แล้วแบบเหมือนเห็นคนเดินออกมาแต่พี่ปามยังอาบน้ำอยู่
เป็นอย่างนั้นเป็นนั้น
เออแต่ห้องเราก็คือหลับสนิท
หลับสนิทจริง
หลับสนิทตลอดคืน
หลีหูทำอะไรห้องนี้ไม่ได้ ซึ่งหน้าแกให้นางแบบแต่งหน้าเอง
ได้ปะ
ได้
เหมือนไม่ได้ยินเลยพี่เมื่อกี้
ช่างภาพคนนี้ปัดขนตาไม่เป็นนะคะ
ว้าย แกงแล้วไม่บางทีการปัดให้แบบปัดก็คือเร็วกว่าไง
มันจะรู้ตัวเองกันมากกว่า
ใช่เพราะแบบบางแบบบางคนเขาแต่งหน้าเขาสวยกันอยู่แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้างเป็นนางแบบอะไรอย่างเงี้ย
นี่หนูเป็นคนแต่งหน้าไม่เป็นพี่รู้ไหม
ไม่เชื่อหรอก
อ้าวถามเบาดิ
เลอะข้างบนด้วยนะ
ใช่
เออไม่ใช่ที่ข้างล่างแล้วล่ะ
อยากให้เขาเหนื่อย
เออ เป็นไงบ้าง
ตอนนี้นะคะเราใช้บรรยากาศเดียวกัน ข้างล่างเป็นไงบ้างคะร้อนไหม
ขออนุญาตฉีดน้ำเกลือใส่หน้า
สูงเท่าไหร่
มึงล่ะ
ร้อยแปดสิบหนูอะความจริงหนูว่าหนูน่าจะแบบร้อยแปดสอง
ไม่เป็นนะ
หรอแต่ว่าไม่อยากบอกคนอื่นว่า
ไม่บอกคนอื่นเวลาผู้ชายทักมาแล้วก็ตอบว่าร้อยเจ็ด
อันนั้นน่าจะทิ้งไว้นาน
แต่แต่มันออกกล้องนะ
ห้า โอเคไม่เป็นไรไม่ติด
ความลับ
ความลับที่เราไม่เคยบอกใครว่าแบบสมมติอะคือ
อ่ะ
ผู้ชายอะสมมติแบบผู้ชายทักมาสูงเท่าไหร่คะแบบสมมติคนถามอะแล้วมันก็แบบมันไม่อยากตอบเพราะว่าว่ากูร้อยแปดสิบอะกูร้อยแปดสอง
เออ เออมันดูสูงไปใช่ไหมเออ
ใช่มันดูตัวใหญ่ไปอะ
เออเออเราจะเราก็จะบอกว่าเราสูงร้อยเจ็ด
เราก็จะ
น่าจะทิ้งไว้นานซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ร้อยเจ็ดหกค่ะอะไร
ซ้ำแล้ว
แล้วจริงสูงเท่าไหร่
จริงๆอ่ะประมาณร้อยเจ็ดสามร้อยเจ็ดสี่แต่ถ้าแบบเวลาไปแคสเดินแบบว่าร้อยเจ็ดสี่ร้อยเจ็ดห้า
พิสูจน์ได้ว่าอยู่ด้วยกัน
สูงไม่ถึง
แบลอะแบลกลุ่ม
ทำตัวให้เข้ากับสถานที่
สองร้อยหกห้าค่ะ
สูงเท่าไหร่นะคะ
ร้อยหกสิบห้าค่ะ
สูงเท่าเบาเลยอ่ะ
สูงเท่ากันเลยอ่ะ
สูงเท่าไหร่คะ
ร้อยหกสิบห้าค่ะ
สูงเท่าเบาเลยอ่ะ
ทำตัวให้เข้ากับสถานที่หน่อยค่ะ
เมื่อกี้นะ ตากล้องอะบีบว่าไม่ fierce ไปแต่ไม่ฮีฮะงงปะ แต่ขอแบบบับบับบับอย่างเงี้ย
แต่ไม่ fierce
เออ งงเขาอะ
ยังไงวะ
รู้เร็ว
เสิร์ฟโพกมาหรือเปล่า
ไม่โพก
ไม่โพกเร็ว ไม่โพกอะไร
ไม่โพก
ไม่ได้มีใครพอกนะ
พวกอะไรวะ
มองมาทางนี้บ้าง
เออ
มองอะไรนะ
ไม่โพกคือไม่อย่างเงี้ย
อ๋อ
มา เลิก
โอเคก็ต้องยังไง
อันนี้นะคะพัดลมเบอร์หนึ่งค่ะ เบอร์สองค่ะ เบอร์สามค่ะ สรุปกลับมาที่ fierce เนาะ
ใช่
หรือจะ fierce หรือจะฮีฮะ
เอาอีกแล้วอย่าถามย้ำเดี๋ยวงง
ฮีฮะไหน
เออเออ
ฮีฮะ แบบขำแห้งขำแห้งแบบ
บอกว่าอย่าชี้เองมันเป็นลาม เริ่มมาแล้ว
อันนี้ก็ชุดที่สองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในเซตกัน มินนี่เซตนี้เป็นไงบ้าง
สวยมากๆอินเตอร์มากๆไม่อยากไม่อยากพูดเยอะไม่อยาก
พูดเยอะเราแบบอินเตอร์มากๆเลย
แต่สวย
หน้าเราอินเตอร์มาก
พี่ตูนจะโกรธผมเจอที่นี่ขอ
ค่ะ
ถ่ายท่ามกลางฝน
Two hours later.
หลังจากที่พักเบรกไปประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะคะ ฟ้าฝนก็หยุดแล้วค่ะ แดดส่องแล้ว ตอนนี้นะคะ ดิฉันก็ชื่อส้มๆนะคะ ส่วนนี่ชื่อน้องมรกตอ่ะอ่ะถ้าแบบเทียบสายตาเดียวกันนะคือไม่เห็นหน้ามินนี่นะ ดูดิ น้องใส่ส้นสูงแล้วนี่ใส่ผ้าใบอ่ะ ถ้าน้องใส่ส้นสูงก็คือจบคิดเห็นอะไรกับน้องส้มๆกับน้องมรกตคะ
ดิฉันมีความเห็นในเรื่องของด้านความสูงค่ะ
เป็นยังไงคะ
ไม่สมส่วนนะคะ
เมื่อกี้น้องเฟียสเมื่อกี้นี่อีอาร์
ซอมบี้ไม่อยู่นะ
เปียดโก้โอแพงเออเปียดดีเอออย่างนั้นเออนั่นแหละเออเออโอ้ยเยี่ยวเลยเนาะ
ขอท่าเยี่ยมเมื่อกี้หน่อยนะ
เยี่ยวเลยค่ะ
นี่คืออะไรเต้นอะไรกัน
TikTok TikTok
ยังไงนะ
สองสามสี่เลยห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองและสาม
มินนี่ตามไม่ทัน
เออห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองเลยค่ะ ห้าหกเจ็ด
กระโปรง
มีคนง่วง
เนี่ยน่าจะร้อนมากอะ
อืม
สไลเดอร์ทีหนึ่งดีกว่าตอนนี้
ตอนนี้นะคะก็ถ่ายไปทั้งหมดแล้วสี่ชุด เหลืออีกแค่สองชุดเท่านั้นก็จะเสร็จเป็นอันเสร็จในวันนี้นะคะ แล้วเราก็จะไปกินปูเป็นกัน
โอเคนะ
เย้